สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมสวนเกษตรนะครับเด้อ ผสมผสานสวนทุเรียน 4 ปี กำลังเป็นผลนะครับ เป็นผล พาไปเบิ่งระยะปลูกเลยพี่น้องเด้อ ระยะปลูกเพิ่นนะครับ ระยะแถวก็ประมาณ 5 เมตรครับ 5 คูณ 8 ครับ จากที่เบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณครับ ต้นทุเรียน 4 ปีมีลูกมันเป็นจั่งใด ไปชมกันเลยครับ ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับเด้อ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้จะพามาชมสวนทุเรียนศรีสะเกษ สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเป็นหน่วยครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟดินแดงครับพี่น้อง อายุ 5 ปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 นะครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับ ต้นมันก็มีลูกแล้วครับ กำลังให้สปริงเกอร์นะครับพี่น้อง ให้น้ำสปริงเกอร์ นี่ครับเป็นลูกแล้ว นี่ครับดินแดงนะครับ ดูแลยิ่งกว่าลูกอีกเด้อพี่น้อง อันนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ต้นที่มีลูกอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเจออีกต้นนึงแล้วครับต้นนี้ก็มีลูกดกโอ้โหเนี่ย ผลครับ โอ้ต้นนี้ หลายแห่งพี่น้องต้นนี้ ทุเรียน4 ปีนะครับโอ้มันเคยตัดนะครับเนาะ หล่นก็มีพี่น้อง หล่นก็มีนะครับโอ้เนี่ยหล่นครับ หล่นไป2 3 4ลูกแล้วครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับพี่น้อง นี่ก็ยังไม่มีลูก ระยะปลูกนะครับเด้อ จากที่นับดูด้วยสายตานะครับ1 2 3 4 5ประมาณ5 เมตรนะครับ ระยะปลูก5 เมตร ระยะแถว ประมาณ8 เมตรเด้อพี่น้อง นี่ครับหญ้าเพิ่น ปัด เก็บได้ สะอาด สะอาดมากๆครับพี่น้อง ทางชมสวนนะครับเด้อ นี่ครับระยะปลูกเพิ่นครับ บางต้นก็ยังบ่ทันเป็นดอกครับบางต้นก็เป็นดอกแล้วครับ ดอกแล้ว นี่ครับ เจอสองต้นครับ เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เนี่ยบางต้นนี่ก็เป็นลูกแล้วครับ หนึ่งลูกสองลูกสามลูก ทางนี้ก็จะปลูกทุเรียนอีกนะครับ นี่ครับสุด เขาเลยครับมันก็เป็นทุเรียนอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าดินมันได้เนาะครับเนาะ นะครับกำลังใหญ่ครับ ผู้ใด ปลูกได้ก็ปลูกเลยครับดินแดงแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ แถวไปแล้วครับ สวนทุเรียน ปลูกได้ครับพื้นที่เพิ่น ดินแดงดีนะครับเนาะ ข้างๆสวนนะครับ เพิ่นก็ปลูกเพิ่มนะครับอันนี้เป็นสวนอีก เจ้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามที่เพิ่นบอกครั้งที่แล้วมาเพิ่นยังบ่ทันปลูกครับ ครั้งที่แล้วมายังเป็นกำลังไถเลยครับ นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดอ่าง มีบ่อน้ำนำครับ ดินแดงดีพี่น้อง แดงคัก ได้ดินแดงบ่แดงจังไดก็ น่าสิปลูกได้ครับนี่เพิ่นขุดบ่อน้ำนะครับเนาะ เส้นทางนี่ก็เข้าไปในเมืองครับ ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับเด้อ นี่ครับ ก็ค่อนข้างที่สิ น่าจะติดอยู่ครับต้นใหญ่แล้วครับ1 ปีผ่านไปแล้วพี่น้อง สวนติดกันเลยครับพี่น้อง ครับ อยู่ในสวนแล้วรู้สึกว่าปลดปล่อยได้พี่น้องแล้วโล่งนะครับ เห็นต้นทุเรียนนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสวนคุณแม่เครือคำนะครับ พิกัดอำเภอขุนหาญบอกครับ ขุนหาญกันทรลักษ์นะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการ ทำคลิปนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชมเป็นวิทยาทานในการนำไป ปรับ ประยุกต์ใช้นะครับ ให้สิปลูกแบบใดจังใดก็มีสวนคุณแม่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับทุเรียน4 ปี สามารถติดลูกแล้วครับ คุณครับ หลายแห้งพี่น้อง คลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิพามาชม สวน คุณแม่เครือคำนะครับ สวนทุเรียน4 ปี เมื่อปีที่แล้วนะครับได้มา นี้ก็กำลังเป็นดอกนะครับ